สวัสดีค่ะ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะคะ วันนี้จะมาเล่าถึงสภาพดิน อันแสนจะโหดร้าย ของที่สวนให้ฟังค่ะ ดินน่ะดูโดยรวมแล้วดูโดยตาเปล่าแล้วอะ เหมือนดินจะดีนะคะ แต่ พอขุดไปเหมือนกับดินมัน มันโดนใช้งานมาเยอะ มี มันแบบคือเหมือนเสื่อมสภาพทรุดโทรมมาก เชื่อไหมคะว่าดินน่ะ ก็ว่าแล้วเอ๊ะเราปลูกต้นไม้ไปตอนแรกเหมือนเราขุดขุดตอนแรกเราก็ไม่รู้เนาะ แล้วขุดปลูกแบบเหมือนปกติอะคือขุดแค่หน้าดิน ขุดแค่หน้าดินไปประมาณสัก คืบหนึ่ง คืบหนึ่งคือให้พอแบบฝังหลุมฝังหลุมต้นไม้ได้ค่ะ ต้นไม้อะคือคือเนี่ย มันคือมันไม่โตอย่างที่ เนี่ยค่ะอย่างต้นมะม่วงเนี่ย คือเรารดน้ำทุกวันอะมันน่าจะโตกว่านี้ แต่มันก็ไม่โตอย่างที่เราเราคิด ก็เลย ลองใหม่ลองขุดดินลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆดูสภาพดินค่ะ คือดินมันแข็ง แข็งมาก นะคะแล้วก็ไม่ระบายน้ำ เนี่ยค่ะ เนี่ยขุดตั้งแต่เช้าหลุมเนี้ยขุดตั้งแต่เช้าแล้วคือหล่อน้ำไว้ตอนแรกขุดไม่ลง หล่อน้ำไว้ขุดตอนแรกได้ไปประมาณคืบแค่เนี้ยประมาณแค่เนี้ยความความลึกมันนะคะ ขุดไม่ลงแล้วก็เลยแช่น้ำไว้ก่อน เนี่ยค่ะ สภาพดินมันจะเป็นแบบเนี้ยพอเราโดนน้ำไปแล้ว ขุดมาได้ละหนึ่งชั้นแล้วนะ พอชั้นต่อไปนี่ค่ะใช้ทั้งเสียม ใช้ทั้งจอบ ความแข็งของมันนะคะ เนี่ยค่ะเนี่ยจอบเนี่ยเสียมเนี่ย เนี่ย ก็คิดดูสิคะ ขนาดเนี่ยจอบเสียมซึ่งเป็นเหล็กอะ ขุดไปยังแบบ ดูสิ อย่างเงี้ย เราลากต้นไม้อะค่ะ มันมันจะชอนชัยไปไหนได้ ก็ถึงว่าแล้วเอ๊ะต้นไม้ที่เราปลูกอะมันมันเหมือนมันน่าจะงามกว่านี้นะทั้งที่เราก็รดน้ำให้แต่มันก็คือมันไม่งามอย่างที่เราต้องการอะก็เพราะสภาพดินที่มันแข็งมาก แข็งกระด้างจริงๆดูนะคะน้ำ ฉันจะขุดต่อลงไปได้ให้มันแบบเบาแรงหน่อยคือต้องรอน้ำแบบนี้ แล้วสภาพน้ำที่หล่อไปนะคะ เนี่ยมันจะขังแบบนี้แหละ เนี่ยแหละค่ะมันจะขังแบบนี้แหละ แล้วอีก ไม่รู้อีกนานแค่ไหน ถึงจะซึม นี่แหละค่ะสภาพดินของที่นี่ ต้นไม้แต่ละต้นคือปลูกมาเป็นหลักปีอะ หลักปีแล้วคือมันน่าจะแบบคือรดน้ำ ในหน้าฝนอาจจะไม่รดทุกวันแต่ว่าหน้าแล้งอาจรดวันเว้นวันวันเว้นวันอย่างเงี้ยคือมันน่าจะโตกว่านี้อะระยะเวลาหนึ่งปีอะ แต่คือต้นไม้ทุกต้นก็คือ เหมือนเหมือนเหมือนจะโตกว่าเดิมไม่ถึงคืบ ก็เนี่ยคือสาเหตุคือคือดินมันดินมันแข็งมากมันเสื่อมสภาพมากต้องค่อยปรับไปนะคะเนี่ยโอ้ยเหนื่อยเหลือเกินค่ะ เนี่ยน้ำจะขังแบบนี้แหละ